สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ธรรมเหนือทุกสิ่งนะธรรมะนะครับเหนือทุกสิ่ง นะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกัน ธรรมหรือธรรมะนะบางคนก็ให้ความสำคัญกับตำรับตำรานะแต่ว่าถูกต้องไหมก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าตำรับตำราที่มีบันทึกคำสอนพระพุทธเจ้านะบันทึกคำสอนของครูบาอาจารย์นะพระอรหันต์ทั้งหลายในครั้งพุทธกาลเนี่ย ก็มีการทำสังคายนามาหลายครั้งหลายหนนะครับเพื่อรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ให้มากที่สุด เพราะนั้นคำสอนในพุทธศาสนาที่อยู่ในพระไตรปิฎกสำคัญไหมก็สำคัญนะแต่ต้องบอกว่าอันนั้นยังไม่ใช่ธรรมะแท้ๆอันนั้นเป็นแผนที่นะแต่ก็มีความสำคัญที่ชาวพุทธควรจะรักษาไว้นะครับ ก็เรียกว่าสืบทอดต่อไปนะในรุ่นหลังๆนะแต่อย่างนี้บอกการหวังพึ่งแต่ตำราอย่างเดียวโดยขาดผู้ฝึกฝนปฏิบัติและเข้าถึงแก่นธรรม บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมนะเป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระอริยบุคคลเนี่ยนะก็ยังไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องเปลี่ยนธรรมะนะหรือธรรมในตัวหนังสือนะในกระดาษเนี่ยนะเป็นธรรมะแท้ๆที่เข้าไปประดิษฐานอยู่ในจิต ของผู้ฝึกฝนปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนั้นได้บุคคลนั้นก็ต้องเป็นอริยชนหรืออริยบุคคลหรืออริยสงฆ์ก็แล้วแต่เรียกนะครับ ขั้นต่ำก็ต้องไปถึงขั้นพระโสดาบันนะครับก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมก็คือเป็นผู้ที่รู้ธรรมะนั่นแหละ ถึงแม้ยังไม่ถึงขั้นนิพพานนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะการเกิดก็ยังมีอยู่นะแต่เอ่อเขาเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมคือรู้แล้วนะรู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยมีอยู่จริงนะพระรัตนตรัยมีอยู่จริงนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีอยู่จริงอริยสัจสี่มีอยู่จริงนะมันบุคคลที่บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ย ก็จะรู้เพียงเท่านี้ รู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงนะรู้ว่าพระธรรมแท้ๆเนี่ยอยู่ในจิตใจ รู้ว่าพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ที่บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยมีอยู่จริงนะครับพระรัตนตรัยมีอยู่จริงนะเรื่องของมรรคผลนิพพานมีอยู่จริงไม่ใช่เรื่องแต่งเรื่องหลอกเรื่องตำราทั้งสิ้น เพราะว่าผู้นั้นเนี่ยเข้าถึงธรรมละ จิตนั้นเป็นจิตโลกุตระละนะครับ มันธรรมนี่เหนือทุกสิ่งคำว่าเหนือทุกสิ่งก็แปลว่าถ้าบุคคลที่สามารถมีธรรมรู้ธรรมถึงแก่นธรรมเนี่ยนะเมื่อพิจารณาสิ่งต่างๆในโลกแล้วบอกว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่เหนือไปกว่าธรรมหรือธรรมะนั่นเอง นะแม้จะมีกฎหมายมีกฎระเบียบอะไรก็แล้วแต่นะแล้วผู้คนยังไม่เข้าใจนะ ยังไม่เข้าใจว่ากฎหมายกฎระเบียบเนี่ยนะก็ยังสู้ธรรมะไม่ได้นะธรรมนี้เหนือทุกสิ่ง นะธรรมที่อยู่ในจิตใจเนี่ยเหนือทุกสิ่ง ดังนั้นเราจึงจะต้องนะพยายามทำให้ธรรมะนะที่แท้จริงเกิดขึ้นในจิตใจให้ได้ เพราะฉะนั้นปุถุชนเนี่ยนะจึงต้องฝึกฝนพัฒนาจิตใจตัวเองนะเจริญทั้งสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา เพื่อน้อมนำธรรมนะที่เป็นตัวหนังสือนั่นแหละครับนะเป็นแผนที่นั่นแหละครับ ให้เราปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรมแท้ๆนะธรรมแท้ๆเนี่ยเมื่อปฏิบัติแล้วก็คือจะสามารถ ลดละกิเลสตัณหานะและสุดท้ายก็ฆ่ากิเลสตัณหานะละสังโยชน์สามสังโยชน์ห้าสังโยชน์สิบได้เนี่ยนะก็ทำให้บุคคลนั้นน่ะนะมีธรรมแท้ๆเกิดขึ้นในจิตใจ แล้วจะรู้เข้าใจนะว่าธรรมนี้เหนือทุกสิ่งเป็นเพราะอะไร นะเป็นเพราะว่า เอ่ออยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว นะเราจะเข้าใจเลยว่ากฎหมายกฎระเบียบทุกอย่างนะศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลอะไรที่เป็นสมมุติเนี่ยนะตั้งขึ้นมามีเป้าหมายไว้เพื่ออะไรนะไม่ใช่ว่าไปติดอยู่ในศีลอีกนะนะรู้ด้วยว่าเป้าหมายเอาไว้ทำอะไรกฎหมายมีไว้ทำไม แต่ถ้าเกิดคนที่นะยังไม่สามารถมีธรรมะแท้ๆในจิตใจเนี่ยบางทีเอากฎหมายไปใช้ผิดก็มีใช้ด้วยคติ ใช้ศีลก็ใช้ผิดก็มีนะใช้ด้วยคติก็มีนะเพราะว่า ยังยึดติดอยู่นะเขาเรียกว่าติดอยู่ในศีลพัตตปามาสนะติดอยู่ในการถือศีลถือพรตถือข้อปฏิบัติที่ผิด นะเลยทำให้เกิดเป็นความทุกข์ ไม่ได้ตรงเป้าหมายประสงค์อ่ะนะของการที่มีศีลมีธรรมนะมีกฎหมายกฎระเบียบอ่ะนะเพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็นนะโลกของปุถุชนเนี่ยถึงมีกฎหมายนะครับก็มีการใช้กฎหมายอย่างบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะไม่ได้ใช้ถูกต้องตรงตามหน้าที่ของกฎหมายนะเพื่อจะทำให้เกิดความเป็นธรรมนะความยุติธรรมความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเหมือนกันบางคน ก็ติดอยู่ในศีลก็เพ่งโทษผู้อื่นนะถือว่าตัวเองดีกว่าเขาอะไรประมาณนี้นะตัวเองมีศีลมีธรรมมีข้ออะไรต่างๆแบบนี้นะเป็นเพราะว่าตัวเองยึดติดแต่ไม่รู้ตัวเองว่ายึดติดก็มี นะครับเพราะฉะนั้นธรรมะนี่เหนือทุกสิ่ง แล้วถ้าเกิดว่าโลกเราเนี่ย นะ คนไม่มีธรรมะที่แท้จริงนะมันก็จะเป็นลักษณะ เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนกับหลงอ่ะนะมีความหลงอยู่นะเมื่อมีความหลงอยู่เนี่ยมันก็มองไม่เห็นว่าความหลงในตัวในตนเนี่ยนะความเห็นผิดที่เป็นอัตตาตัวตนเนี่ยมันคือความเห็นแก่ตัว มันก็หลงหลงดีหลงว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเขาก็มีความหลงในอำนาจหลงในบุญวาสนาที่ตัวเองมีก็มีนะบางคนก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะเป็นเทพจริงๆนะมันกลายเป็นมารเลยก็มีด้วยความหลงเนี่ยนี่คือความน่ากลัวของความมีอัตตาตัวตนนะก็ทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวจัดนะบางทีก็บิดเบี้ยวบิดเบือนไปจากความเป็นจริงนะเพราะฉะนั้นธรรมะแท้ๆเนี่ยนะต้องน้อมนำเข้ามาให้เกิดขึ้นในจิตใจให้ได้นะครับแล้วถ้ามีแล้วเนี่ยเราจะลดละอัตตาตัวตนได้เราจะลดละความเห็นผิดในอัตตาตัวตนได้ มันก็จะเกิดความเป็นเมตตา เมตตาก็คือไม่เพ่งโทษไม่เพ่งร้ายนะต่อเพื่อนมนุษย์นั่นเองนะครับมันก็อยู่ด้วยกันด้วยใช้ธรรมะนะด้วยเมตตาธรรมอ่ะ นะแต่ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะมีความหลงผิดมีความเห็นแก่ตัวจัดนะเพ่งโทษคนอื่นก็มีนะ บางทีก็คิดว่าสำคัญตัวเองเป็นเทพอะเป็นคนดีเป็นอะไรเงี้ยแต่เพ่งโทษคนอื่นนะคนนั้นก็ผิดคนนี้ก็ผิดเที่ยวตัดสินคนน่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะก็นำมาซึ่งการเป็นศัตรูกันเนี่ยที่เรามองเห็นอยู่นะการศึกสงครามมันก็มาจากความเห็นผิดนี่แหละอัตตาตัวตนนี่แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ